ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดเลยครับ
เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
มาร์กี้ราศรีบาเลนเซียกานางเอกลูกครึ่งไทยสเปน พร้อมเผยที่แรกหมดสัญญานานกว่า สอง ปีแล้ว และอัปเดตลูกฝาแฝดน้องมีก้า และน้องมีญ่าวัย หก ขวบ ที่แสบและซนเกือบถึงขั้นผ่าตัดวางยาสลบ และขอเคลียร์ข่าวลือ ชีวิตคู่ อักษรย่อสามีฮิปฮอปแอบไปมีกิ๊กยังมีอีกเพียบ ตอนนี้ไปเจอกับเธอเลยดีกว่า ขอต้อนรับนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย มาร์กี้ราศรีบาเลนเซียกา
สงสารน้องอะน้องเขินเลยอะ โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
โอ้โห
โอ้
ต้อนรับมากกี้ด้วยนะคะเออเมื่อกี้
ค่ะ
เป็นรายการที่เขินมาก
หาเขิน
เขินเลย
เลยอะ
ใช่ป่ะ
เขินมาก
อ่ะถ้าเขิน
ใช่ไหมเดี๋ยวค่ะเขินแล้วไป
เลย
ได้เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งเชิญนั่งได้เลยนะคะอ่ะต้อนรับมากกี้
นั่งก่อนมากี้นั่งก่อนนั่งก่อนนะคะ อ่านั่งก่อน
ขอบคุณค่ะ
ด้วยนะคะ สู่รายการคุยแซ่บshow ของเราสวัสดีนะค
สวัสดีอย่างเป็นทางกา
สวัสดีค่
ะ
รค่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนอื่นนะคะ กดไลฟ์แล้วก็กดแชร์นะคะ รายการของเราให้ด้วยนะคะ ใครดู Facebook กดไลค์ไปเรื่อยๆ ใครดูทาง TikTok หรืออะไรก็กดเคาะจอเคาะใจกันมาได้เลยนะคะแล้วอย่าลืมไปกด
ใช่แล้วค่ะ
YouTube นะ Subscribe ใน Orange Mama ให้เราด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะ
แต่ไม่ใช่แค่กี้เขินคนเดียวเวลาพวกนี้กรี๊ดอะพี่ก็เขินแทนเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะพี่ก็เขินแทนเนาะ
ค่ะ
เออ
เขาก็เขินตัวเขาเองกี้
แล้ว แล้วเขาพยายามคุยก่อนหน้าเนี้ยเพื่อให้ไม่ให้ไม่เราเกรงแต่พอเปิดมาก็เกรงอยู่ดี
อ่า เก่งอยู่ดีเออนะ
เออแต่ไม่ไม่ได้คุยกับแบบกี้ผ่านรายการหรือว่าเจอกันนานมากแล้วเนอะ
ค่ะ นานนานเหมือน
ใช่
ชีวิตเป็นยังไงบ้างตอนนี้
กันค่ะ ก็เรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีวันที่ยุ่งวุ่นวายบ้าง วันที่แบบไม่มีอะไรทำเลยทั้งวันก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่พอแบบถ้าสมมติเราเริ่มแบบว่างนานๆเราก็จะหาเรื่องละหานู่นหานี่หานั่นทำไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ว่าล่าสุดก็น่าจะ
อืม
busy ไม่รู้ว่าจะช่วยน้องสาววางแผนแต่งงาน
เนอะ
อา
หรือเปล่า เพราะว่าเห็นลงล่าสุดใช่ไหมน้องสาวถูกคุกเข่าคุกเข่าแต่งงานไปแล้ว
ใช่ ใช่ ก็คือเขารู้สึกว่าเขาจะคบกันไม่
เออ
ไม่หกก็เจ็ดปี กี้จำไม่ได้เหมือนกันเอ่อ
อ่ะฮะ
แล้วก็สุดท้ายก็ขอแต่งงานแล้วเรียบร้อยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
moment วันนั้นแล้วในฐานะเราเป็นพี่สาว
เราก็ เราก็ดีใจนะ เพราะว่าเหมือนพอเราคบกันมานานเนาะ มันก็ต้องแบบ move forward
เออ
มันจะได้มีอีก เหมือนอีก chapter หนึ่งของชีวิต มันไม่เหมือนกันนะ
อ่า
การที่แบบว่าเป็นแฟนกันกับการเป็นสามีภรรยาอะไรเงี้ยมัน
อืม
มัน อาจจะคล้ายแต่ว่าไม่ได้เหมือนซะร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยอยากจะให้เหมือนแบบอ่ะทั้งคู่อะได้ ได้ move forward ได้ไปในอีก chapter หนึ่งของชีวิตค่ะ
ในฐานะผู้มีประสบการณ์มา
เออ
ค่ะ
ก่อนห่วงหรือห่วงน้องตรงไหนไหม
เราไม่ได้หวง แล้วเราก็ ถคือถามว่าเป็นห่วงไหมนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเขาก็โตมากแล้วอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เขาก็ดูดูแลตัวเองได้หนึ่งคือเราเรารู้สึกว่าเราสบายใจตรงที่ว่าไม่ว่าเขาจะมีใครหรือไม่มีใครอะเขาสามารถดูแลตัวเองได้อันเนี้ยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญเพื่อเพราะถ้าเราดูแลตัวเองยังไม่ได้อะเราจะไปดูแลคนอื่นหรือดูแลลูกหรือดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ลำบากเนาะเพราะฉะนั้นเรา
ค่ะ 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 อ่าฮะ อ๋อ นะ
อืม
ต้องเริ่มจากการที่แบบเราดูแลตัวเองได้ก่อน
เออ
อืมนี่แหละฉันชอบมากเลยอะความน่ารักของแบบว่าครอบครัวนี้คือจริงๆแล้วอะ
นะ
มารีน่ากับกับกับเนมใช่ไหม
ง่ายมากเนาะ ค่ะ
คือเขาทั้งสองคนเขาดูแบบว่า simple แล้วก็ไม่ได้มีพิธีอะไรมากมายก็คือมีครอบครัวฝั่งเอ่อ
อืม
ว่าที่เจ้าบ่าวแล้วก็
เออ
ใช่
ว่าที่เจ้าสาวมาอยู่รวมกันแค่นั้น
มีแค่สองสองครอบครัวมีแค่นั้นเลย
เตรียมกันไหมอันนี้เตรียมกันไหม
แล้วเพื่อนๆก็ไม่รู้ เพื่อนทั้งเพื่อนเขาและเพื่อนเนมเองไม่มีใครรู้เลยนะ
อ่ะ
รู้ก็คือตอนที่แบบว่าขอเสร็จแล้วมารีน่าเขา FaceTime ไปแล้วก็แบบให้เพื่อนๆว่าแบบเออเนี่ยแบบโดนขอแล้วนะ
อ่า อ่า
แล้วเราก็ด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนที่เก็บความลับได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์สุดๆพอเขาบอกว่าอย่าบอกใครนะไอ้เราก็ไม่บอกใครเลยทั้งๆคือเขาก็คิดว่าแบบบอกว่าเราว่าอย่าบอกใครนะเราอาจจะบอกเพื่อนสนิทมารีน่านิดๆหน่อยๆแล้วก็บอกว่าเอออย่าบอกใครนะ
อ่าฮะ อย่าบอกใครนะเออ
เอ้าก็เธอบอกฉันว่าอย่าบอกใครนะ
ฉันก็เลยไม่บอกใครเลย
ฉันก็ไม่บอกใครเลย
เท่ากับความลับเนี่ยที่พอไมน่าบอกกี้ก็คือมีแค่กี้รู้คนเดียวเลย
ใช่คือตัวเนมบอกกี้ก็มีแค่กี้รู้คนเดียวกี้อ่ะไม่ได้บอกพี่ป๊อกจนกระทั่งใกล้ๆด้วยซ้ำ
อ๋อ
อ๋อ ก็คือ
เพราะว่ากลัวกลัวสามีโป๊ะเพราะว่า
กลัวสามีหลุด
เออ
สามีนี่คือแบบว่ารู้อะไรมากไม่ค่อยได้
หลุด
นะ
เออ
หลุดเออ
ใช่ขนาดขนาดเขารู้ใกล้ๆแล้วนะ ยังแบบว่ามีแบบจะหลุดบอกคนอื่นเราต้องบีบบีบแขนแล้วบอกว่าหยุดเขาบอกว่าบอกใครไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอแต่
เออ
ก็เขาบอกว่าห้ามบอกใคร
ห้ามบอกเออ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 
ห้ามบอกใคร
เออคำมั่นสัญญาคือคำมั่นสัญญา
เออ
ใช
แต่ก็อ่ะก็ถือว่าครอบครัวนี้แบบน่ารักกันทั้งคู่แล้วกัน
่
ใช่
เนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแสดงความยินดีที่จะเกิดขึ้น่กับครอบครัวของกี้เร็วๆนี้ด้วยนะ
ใช
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งหลายๆคนเนี่ยบอกเลยว่าคิดถึงนางเอกสาวคนนี้มากๆแบบไม่เห็นผลงานของกี้เนี่ยมานานมากๆแล้วเท่าที่เราทราบกันมาเนี่ยคือ
ใช่
ค่ะ
จริงๆก็หมดสัญญามาจากที่เดิมมาสองปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่สองปีละใช่ค่ะอืม
มี plan อะไรยังไงบ้างกับชีวิตในเรื่องของการทำงานในวงการบันเทิง
คือที่จริงอะกี้ไม่ได้ plan อะไรที่เป็นแบบกิจจลักษณะแบบเป๊ะๆขนาดนั้นค่ะแต่ถามว่าเอ่อยังอยากเล่นละครอยู่ไหมหรืออยากเล่นซีรีส์หรืออยากเล่นหนังอยู่ไหมเราไม่ได้ปิดกั้นนะสามารถเล่นได้แต่ขอแค่อย่างเดียวคืออย่าใช้คิวเยอะมาก
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ทำไมอ่ะเลี้ยงลูกใช่ไหม
คือคือคือแต่โชคดีเดี๋ยวนี้การถ่ายซีรีส์มันเริ่มแบบน้อยลงแล้วมันจะมีแค่หกตอนเจ็ด
อ่า
แปด เก้าสิบมันจะอยู่แค่นั้นมันจะใช้สักประมาณยี่สิบสามสิบคิวแต่แต่ก่อนนะเราถ่ายละครอะ
อ่าใช่ใช่ โอ้โห
แปดสิบคิวเก้า
อืม
ถ่ายกัน
สิบคิวร้อยยี่สิบคิวกี้เคยเจอมาแล้ว
ใช่
ใช่ปีกว่า
เลยแบบว่า
ถ่ายกันทีบางเรื่องแปดเดือนถึงปีหนึ่งเลยเนาะสมัยก่อน
ใช่ค่ะแล้วแล้วแล้วเราถ่ายเนี่ยเราถ่ายตั้งแต่เขานัดกองหกโมงครึ่งบ้างเจ็ดโมงบ้างเสร็จสี่ทุ่มอันนี้เสร็จเสร็จสี่ทุ่มนี่คือแบบไม่เกินคิวนะถ้าเกินคิวอ่ะห้าทุ่มบ้างเที่ยงคืนบ้าง
อ่าฮะ อ่าฮะ เที่ยงคืน
กลายเป็นว่าเหมือนชีวิตเราอะหายไปกับตรงนั้นน่ะอาทิตย์ละสี่วันเลย ไม่ได้เจอหน้าลูกเลยนะ
อ่า
คือไม่ไม่ได้เจอหน้า
อืม
มีมีช่วงหนึ่งที่กี้อะถ่ายละครตอนที่เขาน่าจะประมาณสองขวบได้
ค่ะ
เราอะไม่ได้เจอหน้าเขาเลยสามวัน
ติดติดกัน
หายไปเลย เพราะเรามาถึงเขาก็หลับแล้ว
หลับแล้ว
เราออกเขายังไม่ตื่นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยแบบว่าเราสามารถได้แต่แบบสักแบบยี่สิบคิวกัดฟันฮึบหนึ่งให้มันแบบเสร็จไปเลยสามสิบคิวอะไรเงี้ยเรา
อืม
เออ
เราเราสู้เราได้
ได้เนอะ
ตอนนี้เรามีลูกแล้วไงเราก็แบบ
อืม
ใช่
ว่ามีอะไรที่แบบเราเป็นห่วงด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่เพราะถ้าสมมุติว่าเราหายจากเขาไปนานๆแบบอาจจะไม่นานมากนะบางทีกี้แบบว่าต้องแบบไปทำงานที่เมืองนอกแบบอาทิตย์หนึ่งหรือแบบว่าสี่ห้าวันอะไรเงี้ยกลับมาเขาจะไม่ติดเราเหมือนเหมือนตอนที่เราอยู่ด้วย
ค่ะ เนอะแล้วความรู้สึกคนเป็นแม่เนอะพอลูกกลับมาแล้วไม่ติดเราเราจะรู้สึกแบบ
ใช่เขาจะเริ่มแบบ เขา
แล้วยิ่งถ้าลูกไป
เอ้ย
อืม
ติดพ่อมากกว่านะ
<laughs>
อะไรทำไมคุณบูมพูดเหมือนคุณบูมมีลูกแล้วเลยอย่างนั้น
ใช่ไหม ไม่บูมเห็นบูมเห็นเพื่อนเพื่อนบูมตอนนี้เขามีบุตรเยอะไงพอเวลาแบบเออ
มีบุตร
เนี่ย
เขาเป็นวัยที่มีบุตรกันอะนึกออกไหม
เออ
แล้วพอเวลาลูกไปแบบติดพ่ออยู่กับพ่ออย่างนึงติดอีกฝั่งนึงตัวแม่ก็จะแบบไม่ยอมฉันคลอดเธอออกมานะเธอเธออยู่
ติดอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อืม
เออ
ด้วยรกของฉันมานะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ใช่บางที
เออ
มันก็จะเป็น feel แบบนั้น
ก็จะแบบไปติดพี่เลี้ยงบ้างติดคุณยายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
ค่ะก็เลยแบบว่าไม่อยากไม่อยากห่างจากเขานานๆเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาแบบยังแบบว่า
ค่ะ
bonding อยู่อะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุผลที่แบบว่าเกี่ยวไหมว่าเราแบบว่าต้องคัดสรรในเรื่องของการทำงานมากขึ้นมันเลยทำให้กี้รู้สึกว่าไม่ต่อสัญญากับที่เดิม
อืม ที่จริงไม่ได้เกี่ยวนะคะกี้อะทำงานกับที่ไหนก็ได้แต่แค่ว่าด้วยความที่ว่าเราอะไม่ได้แบบไม่ได้
ค่ะ
twenty-four seven ให้เขาได้ขนาดนั้นไม่ได้แบบว่าคือคือตอนที่เราต่อสัญญาไอ้ตอนที่เรามีสัญญาค่ะเราไม่ปฏิเสธอะไรเลยมีมาปุ๊บเราเราไม่อยากปฏิเสธ
อ่า ค่ะ อ่า นี่เป็นคนที่ผู้ใหญ่มอบงานอะไรให้กี้ก็ทำถูกไหมคะ
ใช่ ใช่เราไม่อยากปฏิเสธทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเรายังมีสัญญาอยู่อะเราก็จะยิ่งแบบไม่กล้าปฏิเสธด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เลยประมาณว่าอาถึงไม่ได้มีสัญญาแต่ว่าเราก็ยังแบบให้
ค่ะ
priority อยู่นะถ้าสมมุติว่ามีอะไรเราก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรที่แบบไม่ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
อ่า ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมติว่าอะมีที่อื่นติดต่อมาหรืออะไรมาเราก็ดูตามบทและอีกอย่างหนึ่งกี้ไม่ค่อยแบบ
ค่ะ
ไม่ค่อยยึดติดว่าเหมือนแบบว่าเราจะต้องแบบเล่นเป็นนางเอกอย่างเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะตัวละครไม่ได้จำเป็นต้องมีนางเอกและพระเอกแล้วก็ต้องได้กันตอนจบเสมอไป
เนาะ เออ
อืม
มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบว่าสนุก
อืม
สนุกได้มากกว่า
นัก
ใช่สนุก
นั้น
แสดงนำหรืออะไร
ได้มากกว่านั้น
ใช่
แบบนี้แต่เอาจริงๆนะต้องถามว่ากี้เนี่ยไม่ได้เล่นละครนานขนาดไหนแล้วเพราะว่าหลายคนเขาเขาลืมไปแล้วแล้วเขาคิดว่ามาร์กี้เนี่ยออกจากวงการแล้วแล้วไปเป็นคุณแม่
อืม อ่า
ใช่
เลี้ยงลูกเต็มตัวคุณ
ไม่ได้ไม่สามารถไม่สามารถเลี้ยงลูกอย่างเดียวได้จริงๆคือเหมือนเป็นคน multitask ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กอะ
เออ ค่ะ
คือแต่ก่อนเราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเราไม่สามารถทำอะไรอย่างเดียวได้เหมือนแบบว่าฉันเรียนอย่างเดียวไปเลยหรือฉันทำงานอย่างเดียวแล้ว
อืม
drop เรียนคือเหมือนคนบ้าชอบทำอะไรแบบพร้อมกันหลายๆอย่างให้ชีวิตมันอีลุงตุงนางเพื่อ
อืม หลายๆอย่าง มันจะรู้สึกมี energy ใช่ไหมเวลาที่เราทำอะไรเยอะๆเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้ มันจะรู้สึกมี ใช่แต่ถ้าสมมติว่าแบบทำแค่อย่างเดียว แปลกมากแทนที่แบบว่าทำน้อยแล้วจะมีพลังกลายเป็นว่าทำน้อยแล้วยิ่งยม
อ่า
เออเป็นบูมเป็นหยุดไม่ได้
เออ ใช่ป่ะ ใช่
คือถ้าวันไหนไม่มีงานหรือว่าอยู่นิ่งๆอยู่เกินสามวันโอ้โหเหมือนจะนั่ง
เออ มันจะรู้สึก
ยม
ร้องไห้
ป่วยไหมมันจะรู้สึกป่วยไหม
ยมมันจะรู้สึกว่า
มัน
เออ
ชีวิตแบบ
จะยิ่งยมหรือมีงานเดียวไม่มีอะไรกันแต่ถ้าสมมติวิ่งนัดยิ่งได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์นะอุ้ย
อืม
energy
เออมันจะแบบวู้พอถึงงานนี่คือแบบคุณลูกค้าคะอย่างนี้เลยป่ะ
energy มาเลย ทันทีใช่
ไม่เพราะอะไรรู้ป่ะหลายๆคนพออ่ะเราก็ต้องยอมรับว่ากี้แต่งงานคุณป๊อกใช่ป่ะ
ค่ะ
คนก็เข้าใจว่านี่คือแบบ
อืม
ภาพพจน์กี้จะต้องเป็นคุณนายละ
ใช
ฉันจะส่วยๆละไม่
อ่า
ใช่
ทำงานละ
เขาก็เขาก็คิดว่าแบบไม่กล้าจ้างเราจะแบบว่าเอ้ย
ค่าตัวแพงขึ้นเปล่าอะไรอย่างนี้เออ
จะ ค่าเออค่าตัวแพงแพงขึ้นหรือเปล่าหรือเงินเท่านี้แบบจะแบบจะทำไหมอะไรเงี้ยแต่ที่จริงกี้ไม่ได้ไม่ได้วัดด้วยแบบตัวเงินอันไหนที่แบบว่าเรา
จะทำไหม
happy
ค่ะ
เราสนุกเราก็
อืม อืม
โอเคเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยงเรื่องเรื่องตัวเงินนะคะ
เออขอให้แค่ว่าเรา
อืม
happy ที่เราจะทำหรือเปล่ามาเถอะถ้าวันนั้น
ใช่
happy ห้างานกี้ก็ลุยห้างานขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้เหมือนเดิม
กี้ก็สู้ ได้เหมือนเดิม
อืม
เออ
สู้เลยเมื่อกี้นี้เกือบต้องขึ้นมอไซค์แล้ว <laughs> กี้มาจากที่บ้านแต่ว่ากี้คำนวณเวลามาแล้วนะแต่ไม่คิดว่าแบบตรงอิสอาโศกจะขนาด
จริงป่ะไปไหนมาก่อนเมื่อกี้นี้
เออกี้อยากจะบอกว่าอิสอาโศกกี้ยังไม่ยังไม่เจอวันที่ฝนพรำนะจ๊ะ
นี้
เออ
วันนี้ฝนยังไม่พรำพอฝนพรำปุ๊บสมมุติว่าเสร็จรายการ
ใช่ไง
อ่ะ
กี้กลับบ้านอิสอาโศกกี้จะเจออีกรอบหนึ่ง
อโศกจะรู้เลยใช่ไหม
มุมพูดเลยบางทีอิสน้ำท่วมมาด้วยพร้อมกัน
ไม่ใช่เพราะจริงๆเพราะตะกี้รายการเราก็ลุ้นเหมือนกันนะเอ๊ะรายการจะเข้าเรากี้อยู่ไหนอะแล้วเขาแต่งหน้าทำผมแล้วหรือยังเออ
อีกแปดนาทีใช่แต่ก็มาพร้อมแต่
แต่งหน้าทำผมมาแล้วแต่ตอนระหว่างที่มาคิดในใจแล้วว่าถ้าสมมติไม่ทันอ่ะจะจอดรถตรงไหนดีหรือว่าจะเรียก You Drink I Drive ให้เขามารับเราก่อนแล้วเราค่อยแบบว่าเทจากรถแล้วให้เขาอ่ะเอารถมาส่งเราที่นี่เลยระหว่างที่ขับไปก็คือแบบคิดไปคิดไปจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ด้วยอะไรด้วยโอ้
เออ จะขึ้นมอเตอร์ไซค์ด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณผู้ชมเห็นคุณนายมาร์กี้ขึ้นมอเตอร์ไซค์เป็นเรื่องปกตินะเออ
บูว่าเห็นดาราทุกคนคนไหนขึ้นมอไซค์คือ
ใช่
วิ่ง
วิ่ง
วิ่งวิ่งงาน
วันนั้นวิ่งอ่ะแต่เอาจริงๆนะบูมว่าด้วยด้วยบางคนเนาะช่วงแรกๆมากกี้ก็ถือว่าเป็นนางเอกของช่องคนแรกๆเลยที่ เฟดไปแต่งงานแล้วก็มีลูก
อ่าน่าจะเป็นน่าน่าจะแต่งเร็ว
ใช่ไหม
อืมเร็วสุดไหม
ในในเจนเดียวกันอ่ะคุณอะ
ณปภาก็แต่งเร็วนะ แต่ก็แต่เขาอายุเยอะกว่ากี้
ณปภาก็แต่งเร็วแต่ ใช่ณป
อ่า
แต่เขาอายุเยอะกว่ากี้
ภาอายุเยอะกว่าแต่ว่าในในในกวนกวนนางเอกคุณอย่างเงี้ยก็จะเป็นคุณไหมคุณ
อืม กี้ว่า
คนแรกนะใช่
มากกี้
ใช่ถ้า
ไหม
ใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าเป็นแบบกวนกันเองเลยเนี่ย
กวนกันเองอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรนะแก๊งเฟอร์บี้
ไม่ไม่ไม่เขาจะมีเขาจะมีเพื่อนแก๊งเฟอร์บี้ด้วยแล้วก็จะมีเนี่ยกี้ย่าคิมมีมิ้นมีมิวมีแต้วมีถ้าสมมติว่า
ใช่ไหม อ่า ในในในกวนนางเอก gen นี้
รวมรวมกัน
ต้องใช้คำว่าใน generation
อ่ะใน
gen นี้
นั้นน่ะอืม
generation นั้น
gen นี้คือคุณ ลูกโตสุด
ลูกโตสุดใช่ค่ะ
เออ
อืม
งั้นมาอัปเดตกันดีกว่าตอนนี้คุณลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้หกขวบค่ะหกขวบเพิ่งหกขวบไปไม่นานนี้เลยค่ะ
โหไวมาก
ทำไมเห็นกี้แล้วยังรู้สึกว่าแบบ
จริง
ถ้าคุณผู้ชมดูนะทั้งรูปร่างนะหน้าตาแขนหุ่นคือแบบไม่มัน
อืม
<chuckles>
ไม่เหมือนผ่านการมีลูกมาเลยอะคือทุกอย่างยังดูแบบสดสาวเป๊ะมากอะ
จริง เหมือนเดิม
อาจจะด้วยความที่ว่าตอนที่ท้องก็เหมือนจะบอกว่าดูแลตัวเองไหมเราก็เราก็ดูแลตัวเองในระดับหนึ่งนะคะเหมือนคุณหมอเขาจะบอกว่าช่วงเนี้ยขึ้นได้ประมาณนั้นประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะคุมว่าให้ได้ประมาณนั้นแต่ว่าพอแบบช่วงท้ายๆมันเหมือนแบบมันเริ่มคุมไม่อยู่แล้วมันหิวไปหมดเลยอะมันหิวไปหมดเลยอะ
อ่าฮะ ค่ะ มันระเบิดใช่ไหม
เขาสองคนไง
เหมือนแบบ แต่ว่าหมอบอกว่าเขากินจากที่สมมติว่าเรากินเข้าไปเขากินจากเราไปแค่แบบ
นิดเดียวเอง
อัลมอนด์สามเม็ดเขากินไปแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือก็คือจะอยู่ที่ตัวเราอย่างเดียวเลยเพราะว่าเขาใช้แค่นิดเดียว
เออเออ อืม แต่สองสองสองเด็กๆสองคนน่ะพลังเยอะเหมือนคุณแม่มากๆอาจจะเหมือนนะคุณ
อืม ใช่อ่ะ
ทั้งคุณแม่คุณพ่อรีวิวหน่อยรีวิว
แม่คุณพ่อเลยอะ รีวิวหน่อย
รีวิวลูกทั้งสองคนหน่อย
พลังเยอะมากนี่เขาเพิ่งปิดเทอมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
เพิ่งปิดไปได้แค่เนี่ยสามสามวันเอง บอกว่าเบื่อมากเลยอ่ะอยู่บ้านมันไม่มีอะไรทำเลยอ่ะหม่ามีมันจะทำอะไรดีอ่ะแล้วก็นอน <chuckles> ตลกมากสมมติในห้องรับแขกเนาะเขาก็นอนอยู่ตรงพื้นเนี่ยนอนแผ่อย่างเงี้ย
อ่ะ
แล้วก็บอกว่า เฮ้ยมันจะทำอะไรดีวันนี้
ทั้งคู่เลยเหรอ
เหรอ
ทั้งคู่เขาต่อเลโก้ก็แล้วดูทีวีก็แล้วออกไปปั่นจักรยานรอบนึงกลับมาเหงื่อโซกกลับไปดูทีวีต่อแล้วก็
อ๋อ อ่า อ่า
ไปเล่นมอไซค์ต่อขึ้นไปหาพ่อที่ฟิตเนสกลับเอฟที่ฟิตเนสกลับมาต่อเลโก้
อ่า
ทั้งหมดเนี่ยชั่วโมงเดียว
หาจริงเหรอ
หา คุณลูกคุณ alert มากอามีก้ามีก้าอย่างมีก้าเขาเป็นยังไงบูมอะได้ดูคลิปนี้นะคลิปที่ทำอาหารนะเขาเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าจริงๆเขาแบบ
เออ อ่า
ยำคิดยำทำเหมือนกันนะคุณเขาแบบว่าเฮ้ยจะหงุดหงิดเหรอจะวีนเหรอแล้วเขาเตือนแล้วเขารักกันว่าแบบมีกล้องวงจรปิดอยู่นะไม่รู้
อืม
เออ
เหรอ
<chuckles>
เออ
ว่ามีกล้องห้ามโมโหนะห้ามโมโห
ห้ามโมโหนะห้ามโมโหนะอย่าใช้อารมณ์นะอย่าใช้อารมณ์นะใจเย็นๆนะ
เหมาะกับเป็นลูกดารามาก อย่าใช้อารมณ์ อะรีวิวลูกชายลูกชายเป็นยังไงมีก้าตอนนี้มีก้าเห็นเหมือนพ่อมาก
ใช่กี้ว่าลูกชายเขาจะค่อนข้างแบบว่า กี้จะใช้คำว่าอะไรดีอะเหมือน เหมือน ชอบบงการชีวิตคนอื่นอะ ชอบแบบ
เจ้ากี้เจ้าการ
เออเจ้ากี้เจ้าการชอบแบบว่า
อ่า
ทำมันอันนี้ต้องทำอย่างนี้อันนั้นต้องทำอย่างนั้นเดี๋ยวสอนให้หม่ามีนี่มันต้องทำอย่างนี้นะอันนั้นมีญ่าอย่าอันนี้เดี๋ยวมันจะอย่างงู้นอย่างนี้เขาจะแบบ
อ่า อ่า
ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นอะอธิบายไม่ถูกอะกี้กี้บอก
เขาอยากสอนหรือเปล่า
เขามีภาไม่เราต้องบอกว่าเขามีภาวะความเป็นผู้นำหรือเปล่า
เออเขามีเมตตา
ก็
เออ
โอ๊ย เวลาไปงานโรงเรียนบ่อยมากที่เราต้องทำงานของตัวเอง อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะให้พ่อแม่หรือแม่หรือพ่อ
อ่าฮะ
อย่างเงี้ย มานั่งทำกิจกรรมด้วยกัน อ ต้อง ต้องทำอะไรสักอย่างร่วมกันอันหนึ่ง
ค่ะ
แป๊บหนึ่งวิ่งไปหาคนอื่น แล้วต้องแบบจิกกลับมาแล้วบอก "ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านลูก กลับมาเขาจะทำยังไงเรื่องของเขาลูก
<laughs> อ่า
จริงเหรอ
กลับมา " ประจำเลย
อันอันนี้คือมีก้า
เออ
มีก้า
มิก้า
อ่ะแล้วถ้ามีญ่าล่ะ
ส่วนมีญ่าเขาจะ เขาจะค่อนข้างมีสมาธิเวลาแบบทำอะไรเขาจะเรียบรงเรียบร้อยแบบไม่
อ่าฮะ
ไม่ดูว่าคนอื่นอะไรยังไงเท่าไร
อ่า
เขาจะ เขาจะอยู่ เขาจะอยู่กับของเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออจริงๆก็
แล้ว
balance ดีนะ
แล้วนิสัยอะนิสัยอะความแบบ ความแบบเออทะเลาะกันบ้างไหมใครแบบจะเอาชนะใครใครเป็นฝ่ายตีใครก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ทะเลาะกันทุกวัน ทุกวันจริง ๆ แต่ว่าเขาไม่ได้ทะเลาะกันแบบว่า ตบ อะไรอย่างงั้นนะ เขาจะเหมือนแบบว่า เอ่อ เถียงกัน
เถียงกัน
ชอบเถียงกันว่า เอ่อ ขอ ฉันขอดูอันนี้ ขอดู ดูทีวีอะค่ะ
อ่าฮะ
เราก็มีอยู่เครื่องเดียว เราก็ให้เขาแบบเจรจากันเองว่า เนี่ยวันเนี้ยใครจะเป็นคนถือรีโมตแล้วก็เลือก
อ่า
หรือว่ายี่สิบ นาทีนี้จะเป็นตาใคร ให้เขาแบบเจรจากันเอง
อ่า
ก็จะเจรจากันได้บ้าง ไม่ได้บ้าง
ไม่ได้บ้าอ่ะแล้วถ้าเวลาทะเลาะกันขึ้นมาจริงๆ กี้จัดการยังไง
ส่วนมากก็ แล้วแต่สถานการณ์ค่ะ แล้วแต่สถานการณ์
อืม
ก็จะให้ เป่ายิ้งฉุบ บ้าง
เออ
ว่าใครได้เริ่มก่อน เพราะว่าการมีลูกแฝดมันยากตรงที่ว่า
อ่า
เขาจะแบบทำไมถึง ทำไมถึงเข้าข้างคนนั้น
อ่า
ทำไมถึงให้คนนี้ก่อน เอาอะไรมาวัด
แสดงว่าเราอ่ะก็ต้องมีเหตุผลให้กับลูกทั้งคู่อย่างดีในทุกๆสถานการณ์ที่เขาทะเลาะกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าบางทีอะมัน ทุกสถานการณ์มันไม่สามารถมีเหตุผลได้เสมอไป ถูกไหมคะ
เออเออเออ
แล้วก็บนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรเท่าเทียม <chuckles>
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นน่ะ ใจหนึ่งอะเราก็อยากให้เขาได้เท่าเทียมนะ แต่ว่าเรารู้ว่าโตขึ้นมาอะมันไม่มีอะไรที่มันเท่าเทียมอะ คือแขนซ้ายแขนขวาเรายังไม่เท่ากันเลย หรือเท้าซ้ายเท้าขวาเรายังไม่เท่ากันเลย
อ่า
เลยไม่อยากปลูกฝังถึงความเท่าเทียมแบบเป๊ะ ๆ ขนาดนั้น
อ่า
ยังไงมันก็ต้องมีอะไรที่ <tsk> อีกฝั่งหนึ่งได้มากกว่าในเรื่องหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งอาจจะได้มากกว่าอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
ก็ ก็พยายามให้เขาเข้าใจอะค่ะ แล้วก็เนี่ยอาจจะบางอย่างที่มันไม่สามารถใช้เหตุผลมาวัดได้
ค่ะ
ก็อาจจะต้องใช้เรื่องดวง ในการ
ฮะเดี๋ยวใช้เรื่องดวงคือยังไงนะอ๋อเป่ายิง
ฮึส
ปล่อยยิงฉุบ
ฉุบเออเออเป่ายิง
ฮึสจับ
เออ
ฉุบ
ฉลาก
เออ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 
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็น่ารักดีนะเอา
อืม
เออ
จริงๆแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งนะที่ที่เอ่อมีญ่ามีมีข่าวใช่ไหมความแบบเห็นบอกว่าเรียบร้อยแต่ปากแตก
โอ้ ประจำเลยอะ
อ๋อเออใช่ตอน
เห็นบอกว่าลูก
ประ
นั้นน่ะ
แบบเรียบร้อยโฟกัสจดจ่อแต่ว่าเครียดมากตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์มันยังไงคะ
จำเลยเหมือน ที่ มันจะมีช่วงชีวิตหนึ่ง <chuckles> ช่วงแบบอายุหนึ่งของเขาอะ ที่เขาล้มกันบ่อยมาก
ค่ะ อ่า
น่าจะประมาณช่วงประมาณ สอง ขวบเนี่ยแหละ เหมือนประมาณว่า เดินได้แล้ว วิ่งได้แล้ว แต่ว่า กล้ามเนื้อมันยังมันยังไม่แข็งแรงพอที่จะแบบ control ได้ขนาดนั้น ก็จะล้มบ่อย แล้วล้มแต่ละทีอะล้มแรง
อ่า อ่า
ล้มแรงแบบปากแตก ฟันแตก ฟันหน้านี่คือยังอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าจูบปากแล้วก็แบบมันมันโยกเยกอย่างเงี้ยมาหลายรอบ แล้วแม่ก็ดัน <tsk> กลับเข้าไป
อืม
คือเคยไปที่มาลดีฟครั้งหนึ่งค่ะ เขาล้มจากเตียง ล้มลงมาปากอะจูบพื้นเลย เงยขึ้นมาเนี่ยคือฟันเนี่ยมันห้อยลงมาละ
เลือด โอ้ย
มันห้อยลงมาแล้วเราอยู่ที่มาลดีฟไม่มีหมอไม่มีอะไรทั้งสิ้น กี้แบบ <gasps> อึสยัด <laughs> ยัดฟันกลับขึ้นไปอึส
เออ
แล้วมันก็อยู่ของมันแบบนั้น แล้วเราก็บอกว่าวันนี้ไม่ต้องแปรงฟันนะ แค่ข้าวก็คือแบบกินเหลวๆแบบ
อ่า
แบบที่เป็นเหลวๆเป็นซุปไปเลย แล้วก็ดื่มน้ำอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไร ก็รักษาให้ให้ ให้สามารถแบบ
สามารถประคองกลับมาที่เมืองไทยได้อ่ะเออ
สามารถประคองกลับมาที่เมืองไทย แล้วก็พาพาไปหาคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบ่อยมากมีญ่านี่บ่อยมาก
เออ เออ
แต่อันนั้นโชคดีนะยังเป็นฟันน้ำนมนะ
ยังเป็นฟันน้ำนมนะไม่ใช่
เป็นฟัน
ถ้าเป็น
ฟันแท้เนาะ
น้ำนม
ถ้าเป็นน้าบูมคือน้าบูมดึงออกไปเลย
ถ้าเป็นฟัน ไม่
นั่นนะบูมเนี่ยคือคนเป็นแม่สุดท้ายอะมันต้องมีสติมากๆเวลาเกิดอะไรขึ้น่นะโดยเฉพาะแบบเวลาไปเกิดอะไรขึ้นที่ต่างประเทศด้วยเนอะ
ไม่ได้ ใช ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่เรื่องราวของมาร์กี้นะบอกเลยว่าสุดๆมากๆยังไม่ยังไม่พอนะนี่แค่แบบว่าน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้ม
หลายๆคนโหวตมาแล้วว่าอยากมีอาชีพเป็นมาร์กี้
ใช่เพราะว่าคุณอะได้ข่าวว่าติด top three
top สาม
ติด top three เรื่องอะไร
ติด top three ของคนที่มีฐานะมากที่สุดในสังคมอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันเรื่องนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะ
เศรษฐี ของวงการบันเทิง
มาคุณผู้ชมค่ะกลับมาแซ่บกันต่อคุยแซ่บ Show นะคะอย่างที่ทิ้งท้ายไว้แล้วว่า มีการจัดอันดับของคนในวงการบันเทิงมีเพจเพจหนึ่งเนี่ยเขาจัดอันดับบอกว่าคุณมาร์กี้เนี่ยติดอันดับ top three ของคนในวงการบันเทิงที่รวยที่สุดแล้วก็อยากมีชีวิต
อุ้ยไม่น่าจะใช่กี้มั้ง น่าจะคุณป๊อกมากกว่า ไม่น่าจะใช่กี้
ฮะ ก็ภรรยากับสามีก็คน
อ๋อ
เออใช่มีคนอยาก
เดียวกันไงเออแล้วก็บอกว่าอยากมีชีวิตเป็นมาร์กี้
อยากมีอาชีพเป็นมากกี
เอ้ อ
อืม
อืม คือที่จริงอะตอนที่เห็นอันอันตัวกี้กี้ได้เห็นค่ะได้เห็นแล้วก็คือคนที่เอามาให้ดูคือพี่ป๊อกเอามาให้ดู
ได้เห็นไหมได้เห็นได้เห็นเพจนี้เนาะอ่าฮะ ค่ะ
ตอนแรกอะเขาเครียดมากเลยนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบ คือ มันเป็นส่วนที่เป็นของคุณคุณพ่อให้ต่อมาใช่เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบว่า
อ่า
อันเนี้ยยังไงอะมันก็ยังถือว่าเป็นของของคุณพ่อเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมใช่
อืม
แล้วกี้รู้สึกยังไงปลอบใจเขายังไงบ้างกับเรื่องเหล่านี้พอเป็นคุณสามีเครียด
แล้วบอกอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสเพราะมันข่าวมันจะอะไรยังไงก็ได้เราเราอะรู้ตัวเราแล้วก็คุณพ่อก็ก็รู้ก็ทุกอย่างก็อืมโอเค คนในครอบครัวรู้ก็โอเค
มันกดดันไหมกับการใช้ชีวิตว่า คนชอบจับจ้องว่าเฮ้ยเรารวยเรารวยแล้วเราก็แต่งงานกับคนที่แบบรวยมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือที่จริงแต่ก่อนคือกี้อาจจะไม่ได้ซีเรียสนะแต่ก่อนอะแต่ถามว่ารู้สึกไหมก็จะรู้สึกนิดๆว่าอย่างแบบช่วงใหม่ๆแต่งงานใหม่ๆอะไรเงี้ยก็จะชอบโดนแซว
ค่ะ อ่าฮะ
เวลาแบบว่าเอ่อ นั่งรถตู้ไปกองคือแต่ก่อนอะกี้ไม่เคยนั่งรถตู้ไปกองเลย
อ่ะ ค่ะ
เพราะว่ากี้ไม่มีคนขับรถถามว่าทำไมไม่มีคนขับรถ
อ่าฮะ
เรารู้สึกว่าเป็นภาระของเราที่เราต้องไปดูแลคนขับรถต่อว่าแบบเขาจะกินข้าวที่ไหนเวลาไป
อืม
อ่า
กอง กี้สะดวกในการขับรถมาเองอะไรเงี้ย
ขับอ่าฮะ
แบบบางทีเขาจะแบบว่า เอ้ย วันนี้เอาคนขับรถไปก็ได้
อ่าฮะ
พอไปถึงก็จะโดนแซวว่าแบบคุณนายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ก่อนก็จะแบบ แอบรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงว่าแบบว่า โอ๊ย ทำไมถึงแบบว่า
ต้องมาแซวแบบนี้เนาะ
ต้องมาแซวแบบนี้ หรือว่าบางวันแบบขับรถพี่ป๊อกไป หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง หรือแบบมี มีของใหม่ อะสมมติกี้ กี้ใส่กำไลไปอะไรเงี้ย
อ่ะ
ทั้งๆที่เราแบบซื้อเอง แต่คนก็จะคิดว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างสามีให้มา
ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่าเราอยู่กับตัวเราอะจะเป็นสามีให้มา แต่ก่อนจะแบบซีเรียสนิดนึงว่าแบบฉันทำงานนะเงินฉัน แต่ตอนเนี้ยกี้เฉยๆแล้ว
อืม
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 กี้แบบ กี้เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเลย เรา เรารู้คนในครอบครัวเรารู้ใครจะพูดอะไรเราแบบเรา เราเฉยๆก็เลยไม่ได้
อืม
ไม่ได้สนใจเรื่องตรง
คุณ
เนาะ
นั้นเท่าไหร่
เขาเป็นนางเอกมาตั้งกี่ปีพรีเซนเตอร์เขากี่ตัวเขาซื้อกำไลนี่ถึงนี่
โอ้ เขาก็มีได
ถึงเป็นจาก
้
จากหูข้อเท้านี่จนที่คาดผมนี่เขาซื้อได้จริง
โอ้เนาะ
แต่เราไม่ซีเรียสนะ
เออ
ตอนนี้สมมติว่าแบบคนแซวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะแบบค่ะขอบคุณค่ะจ้า
เออรับไว้เป็นคำชม
ใช
ใช่ แล้วก็รับไว้เป็นคำชม
เออเนอะรั่บไว้เป็นคำชมใช่
ใช่ เพราะเราไม่รู้หรอก เขา เขาอาจจะ การแซวนะ เขาอาจจะ positive หรือ หรือดีก็ได้เราอย่าไปคิดว่ามันเป็นลบเสมอไป
อ่า เนาะ เราคิดให้มันเป็น positive เราก็จะได้มีความสุขแล้วก็ happy กับมันเนอะ
ใช่
อ่ามีอีกอันนึงอันนี้ต้องบอกว่าแอบแบบเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างแรงนิดนึงบอกว่าถูกคุณสามีบังคับให้ไปสักโอ้โหหนักเลยแต่ยังไม่ให้ตอบตอนนี้นะอย่างนะ
ใช่ อืม อ๋อโอเค
ค่ะ
อย่างนะเออเดี๋ยวค่อยมาตอบ มายังไง
ใครจะกล้าบังคับงงมากกับข่าวนี้
เออ
เพราะว่าอากี้มีสักชื่อลูกใช่ไหม
ใช่ที่มีสักชื่อ
ตรงนี้
อ่ะ เล็กๆ ไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่มากค่ะนี่
เล็กๆก็ชื่อเขาแหละก็ใส่ชื่อ
เออ
อืม
เขานี่ให้กล้องดู
อ่ะกล้องดู
อ่า
นี่
กำไรซื้อเองนะคะเผื่อ
มีก้า
เออกำไรซื้อเองนะเออ
มีใครมาคอมเมนต์ เออ เห็นไหม
นี่กระโดด
แต่สามีก็มีซื้อให้บ้างเอ
ก็มีซื้อให้ก็สลับแต่ว่า
เออ
อ
อย่าลืมนะพรีเซนเตอร์เขาเยอะมากนะคุณก่อนหน้านี้
<laughs>
แต่มีรอยสักอีกหนึ่งรอยก็คือตรงข้างๆใช่ไหม
มีตรงด้านข้าง
สักว่าอะไรคะตรงนั้น
เป็นวันที่แต่งงานค่ะ
อื้อหือ
เป็นวันที่แต่งงาน อันนั้นอ่ะ เอ่อ กี้สักไว้ตรงนี้ ของพี่ป๊อกสักไว้ตรงนี้ ฝั่งไหนนะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ สักไว้ตรงนี้ค่ะ
เออซึ่ง
มีชาวเน็ตเขาไปเขียน
ญาติญาติชาวเน็ตเขาบอก
ญาติญาติทั้งหลายเขียนบอกว่า
โดนบังคับแบบ
โดนบังคับ
เออ
เออ
เขาไปต่อว่าทางพี่ป๊อกบอกว่าเนี่ย ตัวเองสักก็เยอะแล้วทำไมถึงแบบว่า
เออ ให้ภรรยา
ต้องไปบัง บังคับให้ภรรยาสักอะไรอย่างเงี้ยเขาพี่ป๊อกก็บอกอุ้ยบังคับได้สิคนเนี้ย
เออ เออ เออ
บังคับได้ซะที่ไหนล่ะคนเนี้ยแค่แบบว่าขอให้แต่ละอย่างยังยากเลยให้แบบบังคับไปสัก
เออ
แต่กี้ว่าของอย่างเงี้ยกี้ว่า กี้เชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนน่าจะตัดสินใจเองเนาะ
ใช่แล้วหนิงว่าเรื่องอย่างเงี้ยถ้าถามว่าในมุมมองของโลกสมัยเนี้ยหนิงว่ามันมันไม่ใช่เป็นตัวบ่งบอกว่าสักแล้วมันจะยังไงอะทั้งหมดมันคือ
อืม อืม
มันคือ mindset ของเราด้วยนะ
ใช่ แต่ละคนก็แบบมองไม่เหมือนกันสำเออ
มันคืองานศิลปะอย่างหนึ่ง
ใช่ มันก็คืองานศิลปะอย่างหนึ่ง แล้วแต่คนชอบค่ะ แล้วกี้ว่า
อือฮึ
ของ ของกี้มันแทบจะไม่เห็นเลยด้วย แล้วก็ไม่ได้ทำงานลำบาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย
อืม
ก็เลย อืม
ก็เลยสักหน่อย มันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น
มันคือ moment ไหม
ความทรงจำดีๆของเรา
ความเออเนาะ
ใช่ๆก็เป็นความทรงจำดีๆ
ใช่ไหม แล้วในอนาคต มี plan ไหมคะ อ่ะได้วันที่วันแต่งงานแล้ว ชื่อลูกสองคนแล้ว
อ่า
มีอยากจะสักอะไรต่อไปไหม
ที่จริงอะ ตอนแรกอะ อันแรกเลยที่กี้อยากจะสักคืออยากจะ อัน อันนั้นไม่ใช่รอยสักนะคะ อันนั้นคือแสตมป์ไปเที่ยวผับมา ทานโทษ <laughs>
เห็นไหมชัดเจนชัดเจนชัดเจนเออ
เออปาร์ตี้ไปปาร์ตี้เออ
เออ อันนั้นไปปาร์ตี้มาค่ะ เอ่อ ที่จริงอะรอยสักแรกที่อยากสักเลย แต่ว่ายังหาช่างสักที่แบบถูกใจไม่ได้ คืออยากสักชื่อคุณพ่อไว้
อ่าฮะ ชื่อคุณพ่อ
ใช่คือคุณพ่อเสียไปน่าจะประมาณ สิบ สิบสี่ ตั้งแต่ สองพัน สิบสี่ สิบห้า ปี สิบห้าปีได้แล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ายังหาแบบ คือด้วยความที่ชื่อแกค่อนข้างยาวค่ะ Daniel D A N I E L ก็
อ่าฮะ
หกตัว
หกตัว
ถ้า ถ้าเป็น ถ้าเป็นไซส์ ถ้าเป็นเข็มไซส์เนี้ย
อ่าฮะ
มันจะใหญ่เกินไป
อ่า
เราเลยกำลังแบบหา เอ่อ
ข้อมูลก่อน
หาใช่ หาช่างสักที่ไม่บางจนเกินไปให้แบบอยู่ติดทนนาน
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่หนาจนเกินไป
อืม
ก็เลยยัง
เออ
ยังไม่ได้มีโอกาสได้สักอันนั้น
เนี่ยคุณเขาหาข้อมูลขนาดเนี้ย
เออ
คุณอย่าไปว่าว่าคุณป๊อกมาบังคับสักนะเขารู้ถึงแม้กระทั่งเรื่องของฝีเข็ม
อ๋อ ใช่
นี่แสดงว่าเขาอยากสักเอง
นะ
เออ
ก็พอรู้บ้างนิดๆหน่อยๆค่ะ
เพราะคุณ นะ
เออ
หลายๆคนรอติดตามผลงานอยากจะบอกอะไรแฟนคลับเพราะวันนี้แน่นอนที่สุดแฟนคลับกี้ชื่นใจแน่ที่ได้เห็นหน้ากี้แบบว่า
อืม ค่ะ
ออกรายการ
คือที่จริงอ่ะ ส่วนมากผลงานที่จะอยู่ทางออนไลน์ก็จะมี
ค่ะ
Instagram มี YouTube นะคะ
ค่ะ
มี TikTok ก็จะเป็น สาม ช่องทางนี้หลักๆ แล้วก็มี
ค่ะ
Facebook อีกอันหนึ่ง แต่ว่าถ้าแบบว่าเป็น เป็นซีรีส์เอย หรือว่าหนังเอย ตอนนี้ยังไม่มีก็เดี๋ยวรอดูว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ
มีคนอยากให้กี้ไปเล่นแนวยูริเหมือนกันนะเพราะตอนที่ช่วงที่กี้ตัดผม
ผม
ผม
สั้นน่ะ
สั้นเอ
สั้นเหรอ
เฮ้ยมันเคมีอะไรบางอย่างมาในตัว
อ ใช
เห
ก็ไม่รู้หรือเปล่า
่
รอ
สนใจไหม
คือถามว่าเล่นน่ะเล่นได้นะคะ ไม่ได้ติดเลย แต่แค่ไม่รู้ว่าคนดูอ่ะจะเชื่อเราหรือเปล่า
คุณดูพี่หนิงพี่ยา
อะไรล่ะแกอย่าเลี้ยวมาทางนี้
พี่คู่พี่หนิงพี่ยาคุณนี่เขาโด่งดังเขาเป็น World Wide Web เลยนะ
อย่ามาทาง
คลิก
เรา
นี้
เข้าไปทุกเว็บไซต์
เราไม่รู้ว่าแบบเหมือนคนดูเขาเห็นว่า เอ้ย เรามีสามีมีลูกแล้วเขาจะเชื่อหรือเปล่า
นี่
เออ
คุณหนิงปณิตากับคุณธัญญาธัญเรศ ไม่ธรรมดาคู่นี้นี่คือแบบ
นี่ อือหือ
อืมจ้ะ
คุณต้องฟาดเขาดะคุณ
นี่
ไม่มีใครฟาดเขาลงจริงๆคู่นี้นะคะ
เธอนี่จริงๆต้องบอกว่าครั้งหน้าขออนุญาตแบบมากันทั้งครอบครัวได้ไหมอะอยากเจอ
อ่ะ เออหรือไม่ก็ขอไปบุกบ้านได้ไหม
อ๋อ เออ
แหมขอเขามาที่นี่ก็ดีอยู่ไปขอแบบ
ไปบุกบ้าน
อยากไป
บุกบ้านเลยเหรอ
เลยเหรอ
บ้านเขาบ้านเขาหูคุณโอ้
โอ้โห
โ
คืออะไรล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเพราะต้องบอกว่ามีหลายเรื่องที่ยังอยากจะคุยกันต่อไอ้เรื่องอู้อู้อู้นั่นแหละเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวมาคุยกันค่ะ
ค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บShowจบแล้วอย่าลืมกด subscribe กับกระดิ่งด้วยนะคะ